โดยหลักแล้วเจ้าอาวาสไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแต่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตรา 45 ซึ่งต้องปฏิบัติหน้าที่โดยชอบตามประมวลกฎหมายอาญามิเช่นนั้นจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ซึ่งวางหลักว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะโดยหากเจ้าอาวาสยักยอกเงินวัดก็ถือเป็นการที่เจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ซึ่งมีความผิดตามบทเฉพาะในมาตรา 147 ซึ่งวางหลักว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำหรือจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดแล้วเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 400,000 บาทซึ่งหากผู้กระทำความผิดเป็นพระนะคะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วก็ยังผิดศีลร้ายแรงอีกด้วยค่ะทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมศรัทธาจากประชาชนดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นประชาชนอย่างเราก็ควรที่จะเคารพกฎหมายแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมดีกว่านะคะ